สวัสดีค่ะ มูเตทารอตมาแล้วค่ะ มูเตทารอต by Muay นะคะ คลิปนี้จะเป็นของชาวราศีตุล เอ้ยไม่ใช่สิขอโทษนะคะ ราศีกุม ราศีประจำของแม่หมอเองนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ห้าใบแรกเนี่ย ของชาวราศีกุม ในความรักบทที่เก้าในเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรบ้างตกมาแล้ว แปดดาบค่ะ หกดาบนะคะ The Magician ค่ะ The Fool Justice นะคะ ก็ อึดอัดแหละในการมีความรักหรือว่าอยากที่จะมีความรักประมาณนี้นะคะ แล้วก็กำลังคิดทบทวนอยู่ว่าจะ ต้องมีความรักยังไง แต่ตอนนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีความเป็นอิสระนะคะ แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของคนหมู่มาก เป็นที่รักใคร่มีความเมตตา กับคนหมู่มากนะคะ แล้วก็ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็น The Magician เป็นนักมายากล เป็นคนที่มีไหวพริบมีทักษะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนแบบว่า คนรอบข้างคุณเขามองคุณว่าไม่ว่าอะไรที่มันยากๆมา คุณจะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายหมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณสามารถเจร เจรจาสื่อสารต่อรองอะไรได้เด็ดขาดมากนะคะ โดยไพ่ The Magician และความรักของคุณนะคะ เป็นอิสระมาก เหมือนอาจจะบางท่านเหมือนแบบว่าอาอยู่ตัวแล้ว มีก็ได้ไม่มีก็ได้ไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่า ถ้ามันใช่เดี๋ยวก็จะมาเองอะไรประมาณนี้นะคะ เร็วๆนี้นะคะ จะได้มีการตัดสินใจในเรื่องของความรักอะไรบางอย่างนะคะ สำหรับคนที่โสดแล้วอาจจะเหมือนแบบว่าอ่ะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ กับใครสักคนหรือว่าเริ่มต้นใหม่ที่เราจะต้องมีความรักเหมือนแบบว่ายังเชื่อในความรักอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เขาหรือเธอหรือว่าชาวสองคุณกุมเนี่ย จะมีอาการอย่างไรบ้าง มีเอฟเฟกต์อย่างไรบ้างกับในเรื่องของความรักกับชาวราศีกุมนะ คิงถือดาบนะคะ แล้วก็ สามดาบค่ะ The Empress ผู้หญิงอ้วน แล้วก็อัศวินถือดาบนะคะ ใบสุดท้ายเป็น The World เห็นไหม The World ก็สำหรับคนโสดนะคะ ฟังหมวยนะ จะมีคนเข้ามาแหละ หรือว่าจะเป็นคนที่คุยห่างกันไป หรือว่าเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่เป็นธาตุไฟ นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ เขาเห็นว่าคุณน่ะเหมาะสมที่จะเป็นแม่ของลูกเขา หรือว่าเป็นพ่อของลูกเขาในอนาคตนะคะ เขา โฟกัสมาที่คุณละ ไม่ว่าเขาจะไปเจอใครต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเลือกที่คุณกุม แต่เพียงคนเดียวนะคะ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันมีปัญหาเขาก็จะตัดจบเร็วๆนี้นะคะ รวมหมายถึงคุณกุมด้วยก็จะมีการตัดสินใจ หรือไม่ก็อาจจะมีการตัดสินใจมาคุยกันให้อภัยกันนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เขาจะเหมือนแบบว่า เคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เหมือนกับอีกในทางนึงว่า ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไร เขาเคยคุยกับคุณกุมแล้ว เหมือนแบบว่าเขาเคลียร์ เขาผ่อนคลาย เขาปลดล็อก แล้วก็คิดว่าคุณน่ะสามารถไปฮีลลิ่งเขาได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ และตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าเขามองเห็นคุณเป็นโลกทั้งใบ เป็นเหมือนแบบ ผู้หญิงผู้ชายเก่ง เป็น inspiration ให้กับเขาได้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณกุมบ้างนะคะ True Love คนที่จะเข้ามานะคะ Give your relationship a chance นะคะ Calling in your soulmate Past life relationship เป็นคนที่อดีตที่เคยคุยกันคบกัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่มาจากอดีตชาติ คุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่แล้วภายในเดือนนี้แหละ Free yourself ให้คุณดูแลตัวเอง รักษาตัวเอง แล้วก็ ดูแลใจตัวเองให้พร้อมแข็งแกร่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาแล้ว Heart to Heart Conversation นะคะ เป็นคนที่เป็นคนเก่ากลับมานะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในอดีตชาติของคุณ หรือว่าคนที่เคยคุยกันไปห่างกันไปนะคะ เขาเป็นคู่ของคุณแหละ แล้วก็ถึงแม้จะห่างกัน เขาก็ได้รู้แล้วว่า ไม่สามารถตัดคุณออกจากความคิดถึงได้เลย ถึงแม้ว่ามันจะห่างกันไป แต่มันจะมีกิมมิคเล็กๆหนึ่งที่เหมือนแบบต่างคนต่างโพสแล้วมันสื่อถึงกัน ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร หรือเวลา routine เขารู้ว่าคุณทำอะไร หรือว่าคุณกุมรู้ว่า routine เขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเวลาพักผ่อนกันและกันอะไรเงี้ย ก็จะมีจุดเชื่อมโยงที่คิดถึงกันได้นะคะ Heart to Heart Conversation นะคะ แล้วก็ Past Life Relationship นะคะ ก็เป็นคู่ที่จะวนกลับมา แล้วก็ถ้าได้วนกลับมานะคะ ก็จะได้มีการเปลี่ยนสถานะนะคะ จากคนคุยเป็นแฟน จากการเป็นแฟนก็อาจจะเหมือนแบบว่า celebration ประกาศแต่งงาน หรือว่าอาจจะมั่นหมายให้ให้คนทั้งโลกได้รับรู้อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า คำตอบของนางฟ้าเนี่ยจะให้คำตอบอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณกุมบ้างนะคะ If you believe นะคะ A year from now Remain positive นะคะ เขาอยากให้คุณมองเออ ความรักเป็นเรื่องในมุมบวกๆ ถึงแม้ว่าเขาจะวนกลับมาก็ขอให้มองเขาในเรื่องของมุมบวกๆ เขาก็อยากให้คุณกุมมองเขาในในด้านบวกด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเขา แล้วก็เชื่อมั่นในความรักของเรานะ ประมาณนี้ Let go ค่ะ Look for a sign ก็ได้สำหรับก็นี่นะคะ ถ้าได้มีการวนกลับมานะคะ ก็ให้ลืมมันไปเลยนะคะ เรื่องเก่าๆนะคะ ไม่ต้องไปพูดถึงมันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณอยากได้อะไร ต้องการอะไร การวางแผนในอนาคต ขอให้พูดกับเขาให้ชัดเจนนะคะ เขาจะได้รู้นะคะ แล้วก็จะได้เดินไปตามโรดแมพที่คุณต้องการเนาะ คุณกุม เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลต่อใจกับคุณกุมบ้างนะคะ ไวโก้ค่ะราศีกัน นอนทำแบบมองไม่เห็นอะไรเลยน้องลอล่า จูปิเตอร์ค่ะ ราศีธนู และ Cancer ค่ะ ราศีกรกฎ มีทั้งธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ เป็นไปได้หมด ดินน้ำลมไฟนะคะ และเน้นที่สำคัญคือมีสามราศี มีกันย์มีธนู แล้วก็มีกรกฎนะคะ ถ้าใครอยากดูเป็นการส่วนตัวก็ทักไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ น้ำเสียงหมวยแบบว่าไปมากแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการที่แบบ จะสามารถหลับกลางอากาศได้เลยหมวยเป็นคนแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่อง YouTube ของหมวย อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะ มากดติดตามกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์หมวยด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปมี pop-up แจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ Happy New Year นะคะ คลิปนี้จะเป็นวันแรกของ เอ่อปีพศใหม่ สองห้าหกห้า เดือนมกราวันที่หนึ่งนะคะ ก็ ขอให้เริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญร่ำรวยเงินทอง